สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ คลิปนี้ป๊อปจะพาทุกคนนะคะมาปลูกต้นปีกนางฟ้านะคะ หรือว่าปีกแมลงสาบนะคะ ที่เขาจะมีลักษณะแบบว่าเลื้อยนะคะ แล้วก็ใบเขาจะมีลวดลายที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะ ว่าปลูกยังไงนะคะค่ะสำหรับขั้นตอนในการปลูกต้นปีกนางฟ้านะคะ เราก็ทำการเด็ดกิ่งของปีกนางฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวนะคะ มาฉีกค่ะ ฉีกผสมกับดินสักเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้หน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีวันนี้นะคะป๊อปจะปลูกปีกนางฟ้านะคะ ในลูกมะพร้าวนะคะ ลูกเล็กๆแบบนี้ อันนี้จะเป็นรอยที่พวกหนูพวกกระแตนะคะ เขามาเจาะไว้ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เราไม่ต้องมาเจาะนะคะ เป็นแบบธรรมชาติเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีแบบนี้นะคะ ก็เป็นลูกมะพร้าว ปาด ปาดออกอะค่ะ แล้วก็ปลูกได้เลยนะคะ เหมือนกันหรือว่าจะปลูกในกาบมะพร้าวก็ได้นะคะ ที่เขามีการปอกเอากาบมะพร้าวไว้สำหรับปลูกกล้วยไม้อะค่ะ ทุกคนสามารถปลูกได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะปลูกในกระถางก็ได้ แล้วก็เอากาบมะพร้าวไปใส่นะคะ ผสมดินสักเล็กน้อย ปัก ปักต้นปีกนางฟ้าไปก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับกาบมะพร้าวนะคะ ที่เราจะนำมาปลูกต้นปีกนางฟ้านะคะ เราจะต้องนำไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ สามถึงสี่ วันเพื่อที่จะได้ทำการล้างสารเทนนินนะคะ ที่อยู่ในกาบมะพร้าวอะค่ะ ที่เป็นน้ำสีน้ำตาลนะคะ ให้เขาหมดไป ไอสารตัวเนี้ยจะไปช่วยกระตุ้นนะคะ ทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ ไม่โตค่ะ แล้วก็อาจจะตายได้นะคะ เพราะว่าเหมือนแบบว่าจะร้อนเกินไปนะคะ ทำให้ต้นไม้ตายค่ะ เราจะต้องไปนำไปแช่น้ำเพื่อที่จะล้างสารตัวนี้ออกไปก่อนนะคะ อันนี้ของป๊อปแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ยังไม่ได้สับนะคะ เอาไว้มาฉีกเฉยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะ เราก็นำมะพร้าวนะคะ ที่เราฉีกไว้นะคะ ผสมกับดินเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปในลูกมะพร้าวเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็นำต้นปีกนางฟ้าของเรานะคะ มาทำการปักเลยค่ะ ปักลงไปในลูกมะพร้าวนะคะ ปักลงไปเลยจ้า แต่ว่าขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องระวังนะคะ เพราะว่า กิ่งก้านของต้นปีกนางฟ้าเนี่ย เขาจะมีลักษณะแบบว่าบอบบางเปราะมากนะคะ อาจจะต้องค่อยๆระวังค่ะ เขาจะหักได้นะคะ เขาจะคล้ายๆกับพวกคุณนายตื่นสายเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใคร จิ้มลงไปแล้วมันหักแบบนี้นะคะ อาจจะต้องใช้ไม้นำก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้เราปักไปไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าจะ สวยไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกออกมาแล้วเขาก็จะยาวค่ะ ห้อยลงมา นี่นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการปลูกต้นปีกนางฟ้านะคะ ทุกคน ค่ะ พอเราปักเสร็จนะคะ เราก็ทำการฉีดนะคะ เราจะใช้สเปรย์นะคะ ฟอกกี้นะคะ ฉีดน้ำ ให้ทั่วเลยค่ะ อันนี้นะคะทุกคนสามารถเจาะนะคะ เจาะตามลูกของมะพร้าวเนี่ยค่ะ ทำที่แขวนได้นะคะ พอเราปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำไปวางไว้ในร่มนะคะ แขวนไว้ในร่ม เป็นเวลาสัก เจ็ดวันนะคะ ให้เขาฟื้นตัวแล้วก็ค่อยเอาไปแขวนไว้ได้ทุกที่เลยค่ะ แต่ว่าต้นปีกนางฟ้าเนี่ยเขาจะไม่ชอบโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเขาจะชอบอยู่ใน ในร่มนะคะ แขวนไว้ ก็คือมีร่มให้เขาแขวนไว้ตามชายคาตามอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ เป็นการจัดจัดสวนนะคะ ให้บ้านของเราดูร่มเงาแล้วก็ เย็นด้วยค่ะ ก็อย่าลืม ลองทำกันดูนะคะ วิธีการปลูกปีกนางฟ้านะคะ แล้วก็ ปลูกในลูกมะพร้าวนะคะ แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ทำที่แขวนไว้แบบนี้นะคะ ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะคะ อันนี้เป็นต้น แคคตัสก้างปลานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ พอเขารากเขาเริ่มเดินแล้วอะค่ะ เขาก็จะยาวลงมาห้อยลงมาสวย แต่ว่าอันนี้เป็นต้นแม่นะคะ ไม่ได้ห้อยไว้ค่ะ เป็นพุ่มสวยเลย ปลูกไว้ดูใบนะคะ ใบเขาจะมีลวดลายลักษณะที่สวยแบบนี้ ต้นปีกนางฟ้าเนี่ยนะคะ เวลาเราปลูกเลี้ยงเนี่ยนะคะ ดูแลไม่ยากนะคะ ทุกคน ดูแลไม่ยากเลย เป็นไม้ที่ดูแลไม่ยาก เขาแค่แบบ เขาชอบความชื้น เขาชอบน้ำเท่านั้นเองนะคะ เรื่องปุ๋ยนี่เขาจะแบบ นานๆเราจะให้สักทีหนึ่งเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ จะชอบน้ำชอบความชื้นมากกว่าค่ะ การรดน้ำให้น้ำก็ปกติทั่วไปเลยนะคะ ให้น้ำรดน้ำช่วงเวลาเช้าเย็นนะคะ หรือเราสังเกตถ้าเกิดว่าเขา แบบ เขาแห้งเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องมาคอย รดน้ำนะคะ แต่วัสดุที่ป๊อปใช้ปลูกเขาเนี่ยจะเป็นแบบกาบมะพร้าวซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องความชื้นของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ฉีดพ่นน้ำให้เขาไปตามปกตินะคะ เขาจะชอบความชื้นมากค่ะ เป็นไงคะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่มีปลูกก็ไปหามาปลูกกันนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่ะ สำหรับคนที่ชอบไม้เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากในเรื่องของการเลี้ยงการดูแลนะคะ ต้นปีกนางฟ้าเนี่ยตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ เนาะ แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นทักทายกันได้นะคะทุกคน